กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอย รอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ หก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลข ห้า หก ห้า เจ็ด หก แปด หก เก้า เก้า ห้า และ เก้า แปด ตัวกัน หก หก และ เก้า เก้า ชุดสามตัว แปด หก เก้า ห้า หก หก และ เก้า แปด เก้า เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ